ฌานเนี่ยเป็นผล ของการฝึกจิต ฝึกจิตที่คำไทยเรียกว่าฝึกสมาธิฝึกอย่างต่อเนื่องนะ เอาจิตไปอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งที่จิตชอบ และจิตอยู่กับอารมณ์นั้น เดี๋ยวเอาอย่างง่ายๆก็คือว่าจิตชอบอารมณ์นั้นแล้วมันไม่ไปไหน การที่อยู่กับอารมณ์นั้นแล้วไม่ไปไหนก็เรียกว่าจิตไม่แส่สายไม่ฟุ้งซ่าน มันก็เรียกว่าแน่วแน่อยู่ในอารมณ์นั้น ไม่แส่สายไม่ฟุ้งซ่าน แล้วต้องมีองค์ประกอบ มีองค์ประกอบ ฌานนี่มีหลายระดับหลายขั้นฌาน 1 2 3 4ถ้านับเป็นฌานขั้นที่1ต้องมีองค์ประกอบอยู่5อย่างวิตกวิจารปีติสุขเอกคตา5อย่าง วิตกวิจารหมายถึงว่า วิตกคือยกจิตขึ้นสู่อารมณ์กรรมฐาน เช่น ลมหายใจ การที่ลมหายใจเนี่ยปกติก็มีอยู่แล้วนะแต่คนไม่ค่อยรับรู้ไปสนใจสิ่งนู้นสิ่งนี้ หายใจอยู่นะแต่ไม่จิต ไม่มารู้ตรงนี้ก็เรียกว่า ไม่รับรู้อารมณ์นี้ไปรับรู้สิ่งอื่นแต่ถ้าเจตนาจะฝึก สมาธิหรือฝึกฌาน ก็เอาจิตมารับรู้ ลมหายใจ การที่เอาจิตมารับรู้ลมหายใจเนี่ยภาษาพระก็เรียกว่ายกจิตขึ้นสู่อารมณ์ <laughs> คือจิตกับอารมณ์เนี่ยเป็นของคู่กันนะ อารมณ์คือสิ่งที่ถูกรู้จิตคือเป็น สิ่งที่ไปรับรู้นะ อย่างดอกไม้สีแดงเป็นถ้ามองดอกไม้สีแดงดอกไม้สีแดงเป็นอารมณ์ของจิตในขณะนี้อาศัยตาไปดูนะ แต่ถ้าจะฝึกจากการดูลมหายใจก็ ลมหายใจมีอยู่ ก็หายใจตามปกติ แล้วจิตไปรับรู้การหายใจอันนี้ ก็เรียกว่ายกจิตขึ้นสู่อารมณ์กรรมฐาน วิจารหมายถึงคลอเคลีย คลอเคลียอยู่ตรงนี้ ไม่เด้งไปไหน <laughs> ไม่หายไปไหนไม่ไปรับรู้สิ่งอื่นคือยกมาดูลมหายใจแล้วนะบางคนเนี่ยอยู่แป๊บเดียวแล้วไปเลยนะคือไม่ได้วิจาร <laughs> วิตกก็ต้องยกจิตขึ้นมาก่อนแล้วก็คลอเคลียจากลมหายใจแล้วก็วิจาร จนกระทั่งได้ปีติก็มีวิตกวิจารแล้วก็มีปีติ มีสุขมีเอกคตาเอกคตาคือ มีอารมณ์เดียว คือลมหายใจแต่ถ้าลมหายใจบ้าง ไปรับรู้เสียงร้องเพลงบ้างอะไรไม่ใช่ มันไม่ใช่อารมณ์เดียวต้องเป็นอารมณ์เดียว